สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมการอัดคลิปวิดีโอหญ้าค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งความแตกต่างค่ะ ระหว่างรูซี่ช่วงหน้าแล้งแล้วก็ความต่างระหว่างรูซี่กับมูลาโตช่วงหน้าแล้งเป็นแบบใดค่ะ อันนี้จะเป็นรูซี่ค่ะ ช่วงหน้าแล้งสภาพจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ คือหญ้ารูซี่ช่วงหน้าแล้งจ้า อันนี้คือรูซี่ช่วงหน้าแล้งค่ะ จะลักษณะประมาณนี้ค่ะ ความต่างระหว่างรูซี่กับมูลาโตค่ะ ช่วงหน้าแล้ง แบบบ่ได้รดน้ำค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือรูซี่ค่ะ เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งแปลงหญ้ามูลาโตค่ะ ว่าจะแตกต่างกับรูซี่แบบใดค่ะ ไปกันเลยจ้า อันนี้ที่เห็นเขียวๆค่ะ อันนี้คือมูลาโตค่ะ มูลาโตช่วงหน้าแล้ง อันนี้บ่มีน้ำรดค่ะ อันนี้หญ้ามูลาโตช่วงหน้าแล้งค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ บ่ได้รดน้ำแม้แต่หยดเดียวค่ะ อยู่กลางโคกกลางป่า บ่มีน้ำค่ะ น้ำอยู่ไสก็บ่มีรด นี่ค่ะ เราจะเห็นชัดเจนแตกต่างกันมากๆค่ะว่ารูซี่กับมูลาโตช่วงหน้าแล้งค่ะ จะเป็นแบบใด ความต่างเห็นได้ชัดบ่ค่ะ รูซี่จะเหลือง แต่มูลาโตจะเขียวค่ะ แตกกอไวมากๆค่ะ กอใหญ่บ่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือมูลาโตช่วงหน้าแล้งค่ะ ช่วงหน้าแล้งนี่จะบ่ต้นสูงปานหน้าฝนปานใดค่ะ แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่จะต้นสูงกว่า จะเร็วกว่าช่วงหน้าแล้งอยู่ หน้าแล้งนี่จะบ่เร็วส่ำหน้าฝนปานใดค่ะ เพราะว่าน้ำบ่มี แต่ว่าก็เร็วอยู่ ใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่สู้หน้าฝน นี่ค่ะ อันนี้คือหญ้ามูลาโต2ช่วงหน้าแล้งที่บ่มีน้ำรดค่ะ กอใหญ่บ่ค่ะ ความต่าง ไม่ได้รดน้ำสักหยดค่ะ กอใหญ่พร้อมค่ะ ปลูกอยู่ที่ดอนที่โคกค่ะ เห็นเขียวๆ ที่เห็นเขียวๆ คือหญ้ามูลาโตค่ะ ไม่ได้รดน้ำนะคะ นี่ค่ะ ปลูกสลับกับสวนไม้ป่าค่ะ ลูกค้า ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะเห็นช่วงหน้าฝนที่เคยไลฟ์สดให้ลูกค้าเบิ่ง แต่ว่าอันนี้ช่วงเข้าหน้าแล้ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันที่ตัดแล้วค่ะ ช่วงหน้าแล้งก็สิโป่งขึ้นคือเก่า แตกขึ้นคือเก่าค่ะ เวลาตัดมูลาโตแนะนำให้ลูกค้าตัดแบบจ้ำๆ นี่ค่ะ ตัดราบกับพื้นเลย นี่ค่ะ อันที่เห็นนี่คือตัดแล้วค่ะ ตัดจ้ำๆ เดี๋ยวก็แตกใหม่ นี่ค่ะ อันนี้มูลาโต้ค่ะ ช่วงหน้าแล้ง บ่ได้รดน้ำเด้อค่ะ อันนั้นคือลูซี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูซี่อีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้คือลูซี่ค่ะ ลูซี่ช่วงหน้าแล้ง นี่ค่ะ ลูซี่ช่วงหน้าแล้งจ้ะ จะเป็นแบบนี้แหละ อันนี้กะเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างลูซี่กับมูลาโตเนาะค่ะ ค่ะ กะขอบคุณที่ติดตาม แล้วกะเข้ามาเบิ่งคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ